ไฟร้อนๆแล้วก็ใส่ปลาทูลงไป ทอดปลาทูอย่างมืออาชีพนะคะ กรอบแล้วก็นุ่มนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทอดปลาทูให้อร่อย ต้องไฟตอนแรกแรงหน่อยนึงนะคะ พอวางลงไปแล้วก็ทำทำให้ไฟกลางนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบข้างในจะนุ่มนะคะทุกคน นี่เห็นไหม น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ พอใกล้ใช้ได้แล้วก็ไฟแดงนิดนึง มีความกรอบนะคะ ความกรอบของเขา กรอบแล้วใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาเลื่อนไปข้างๆเพื่อจะให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ เลื่อนไปข้างๆปิดไฟ นี่ น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินมากๆจ้า แล้ว เอาไว้ข้างๆสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ตักออก นี่ นี่จ้า ให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ ตะหลิวมี มีรูนะคะ นี่ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่จาน จิ๊บนั่นเป็นไง เป็นไง น่าทานไหมคะ ทานกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆค่ะ นี่ นี่ทานกับแกงจืดเต้าหู้ตำลึงนะคะ นี่ทำเหมือนยายนี่นะคะอร่อยมากๆค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ